น้องโลมากินอะไรคะ
กินข้าวไก่
อะไรนะ
กินข้าวไก่ กินข้าวไก่
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
เก่งมากให้อะไร เฮ้ อร่อยไหม โหยกินข้าวก่อนลูก
กินข้าวก่อนลูก
เอา เออกินข้าวก่อน เอา กินนิดเดียวเอง เอาอันนี้ตักใหม่ตักดีๆ เอาเยอะๆอ่ะ ชึบ เดี๋ยวค่อยกินน้ำกินข้าวก่อน
เอา
เอาวางไว้ก่อนอ่ะ กินข้าว อืม
ข้าวมันไข่
ทำไมหนูไม่เอามือนี้อ่ะ เอาไว้ตรงนี้ อืม อร่อยไหมคะ
อร่อย
น้องละไมกินน้ำอะไรคะ
กินน้ำองุ่น
โอ้โห อร่อยจังเลย
อร่อยจังเลยกินปิ้ง
กินปิ้ง ไม่ใช่สีพิงค์นะลูก
พิง